เพลงที่ได้ฝากผลงานไว้ให้คุณผู้ชมได้ติดตามกับอัลบั้ม The Star 8 อัลบั้มแรกและซิงเกิลแรกในชีวิตของ The Star 8 ทั้ง 8 คน และอีกหนึ่งผลงานที่นอกเหนือจากงานเพลง นั่นก็คือการถ่ายแบบนิตยสาร ล่าสุดทั้ง 8 คนได้ถ่ายแบบให้กับนิตยสารกุลสตรี จะน่ารักสดใสขนาดไหน Entertainment Update มีภาพมาฝากคุณผู้ชมค่ะ
จะขอเป็นดาวที่ยิ่งใหญ่ จะเปล่งประกายงดงาม
กุลสตรีครับ เล่มปักหลังมิถุนาครับได้น้องๆสตาร์8คนมาขึ้นปกแล้วก็คอนเซ็ปต์ก็คือน้องเขาเป็นวัยรุ่นสดใสครับคือเน้นสีสันสดใสร่าเริงครับเป็นหลักครับ แล้วก็ส่วนตัว mood and tone ก็คือเราเน้นสีสีที่ตัดกันสีสดสีอะไรเงี้ยครับ ให้ดูสดชื่นสมกับเป็นเดอะสตาร์ครับ
วันนี้ครับ เสือครับผม
ชื่อหนังสือ
ดนตรีครับผมแล้วก็
กุลสตรีนะครับ
วันนี้เป็นสีสันฉูดฉาดมาก
ถูกต้องครับ
ใช่ครับอันนี้ชุดที่สองครับชุดแรกเราใส่สีที่ใส่ตรงกันแต่ใส่สีอะไร
ครับ ผมใส่สีเขียวครับ
ใส่สีเหลืองฮะแต่ว่าโอ้แต่คราวนี้เรามาแบบสีแดงเลย
ใช่ครับ
ซึ่งบอกได้เลยว่าปกติไม่เคยใส่สีฉูดฉาดนะแต่พอ
ถูกต้อง
ใส่ออกมาแล้วถ่ายออกมาแล้วแบบว่าดูแบบโอเคมากนะ ชอบมากผมก็สำหรับใครนะครับเห็นแล้วก็เร็วๆนี้นะครับเราจะมีหนังสือกุลสตรีเล่มนี้ออกไปนะครับแล้วก็เป็นพวกเราทั้ง8คนเลยนะครับแล้วก็รับรองว่าสีสันฉูดฉาดถูกใจแน่นอนนะครับ
ใช่ รอคอยกันให้ดีนะครับรับรองว่าได้เจอกันแน่นอน
รับรองว่าไม่ผิดหวัง จะให้ดูติดตามกันด้วยนะครับผมเร็วๆนี้ครับผม
เร็วนี้นะครับเจอกันฝากด้วยนะครับ
นี่นะคะ ก็อดใจรอนิดเดียวนะคะ น้องๆ คนไหนที่อยากจะอุดหนุนนิตยสารกุลสตรีฉบับนี้นะคะ จะวางแผงวันที่ 15 มิถุนายนนี้ ส่วนคนไหนยังไม่มีอัลบั้มของน้องๆ The Star 8นะคะ ซึ่งเป็นอัลบั้มแรกในชีวิตของเขา ไม่ว่าจะเป็น DVD VCD คาราโอเกะนะคะ แล้วก็อัลบั้มเพลงของน้องๆ The Star 8 สามารถหาซื้อกันได้แล้ววางแผงแล้วค่ะ รวมทั้งดาวน์โหลดที่ดอกจัน 123 500